ใครกำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับที่หล่อสเปคแน่นภายในจัดเต็มนะฮะและไมล์น้อยคันนี้ห้ามพลาดครับ วันนี้ผมพามาชมนะครับ Isuzu D-Max Hilander ZP นะฮะ 1.9 ปี 2022 ไมล์แท้ครับแค่ 55,000 กิโลเมตรเท่านั้นยังไม่ได้ล้างนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้ปรับสภาพ แต่สเปคบอกได้เลยว่าจัดเต็มแน่นอนครับผมได้เป็นเบาะหนังคู่แม็กนะฮะไม่อมความร้อนนะฮะจอกลางกล้องถอย Cruise Control Push Start แอร์ออโต้แยกฝั่งนะฮะแอร์หลังมีให้ครบเลยเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะครับผมคันนี้ราคาพิเศษ 729,000 ครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 13,000 บาทเท่านั้นครับถ้าอยากรู้ว่าคันนี้คุ้มแค่ไหนภายนอกภายในห้องเครื่องเป็นยังไงนะฮะตามไปดูรีวิวแบบละเอียดในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้จะพามาชมรถกระบะ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้เข้าใหม่ล่าสุดนะฮะยังไม่ได้ล้างนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้ปรับสภาพเลย ตัวนี้เป็นตัว ต้องตอบบอกว่าเป็นตัวรองท็อปนะฮะเป็นตัวรองท็อปที่สุดคุ้มแล้วก็ ที่น่าจับตามองมากๆอีกคันหนึ่งเลยนะครับผมตัวนี้เป็น Isuzu D-Max Hilander 1.9 ZP นะฮะเป็นเกรด ZP 4 ประตู ปี 2022 นะครับสีขาวไมล์แท้แน่นอนครับ 55,000 กิโลเมตรเท่านั้นครับราคาพิเศษนะครับเพียง 729,000 บาท ลูกค้าเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์นะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 บาทนะฮะใครที่รายได้ 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบนะขอรายได้สักประมาณ 26,000 ขึ้นไปนะซื้อคนเดียวคันนี้จบได้เลยนะในกรณีที่ฟรีดาวน์นะครับผมสำหรับตัวรถเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่ารายละเอียดตัวรถเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างอาจจะมีฝุ่นไปบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับผมตัวรถเนี่ยก็เป็นสีขาวเดิมจากโรงงานเลยนะครับยังไม่ได้ล้างนะฮะเดี๋ยวเราจะมีการเอาไปปรับสภาพให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมทั้งภายนอกภายในนะครับกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นดีไซน์สปอร์ตนะจะเป็นสี มันออกดำๆนิดนึงนะครับคือเป็นโครเมียมออกดำๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยมาพร้อมไฟ by LED นะครับโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ไฟ Daylight ที่เป็นแบบ LED สวยๆเลยนะครับไม่ได้มีรอยแตกรอยร้าวใดๆมานะครับผมถัดมาด้านล่างไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะฮะมีให้ครบอยู่ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมสภาพสวยมากนะคะคือ ตัวนี้เป็นตัวสภาพแรกรับเลยนะครับผมยังไม่ได้ผ่านการปรับสภาพใดๆเลยนะครับชิ้นงานด้านหน้าสภาพสวยมากเนียนมากนะครับไม่มีรอยชนไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มใดๆมาเลยนะครับผมไฟหน้าก็สวยใสสมบูรณ์ทั้งซ้ายและขวานะฮะในส่วนของฝากระโปรงเส้นสายเหลี่ยมสันคมสวยชัดเหมือนเดิมครับไม่ได้มีรอยบุบไม่ได้มีรอยลักยิ้มใดๆมาอาจจะมีคราบสิ่งสกปรกไปบ้างตามการใช้งานซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติครับ รถที่ร้านของเรานะฮะมีรับประกันให้นะครับว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกคว่ำนะฮะหากพี่ๆซื้อไปแล้วนะฮะไปตรวจพบเจอภายหลังยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% นะฮะแล้วก็มีออกในหนังสือสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับผม พี่ๆมั่นใจได้นะฮะมาซื้อรถมือสองทั้งทีนะครับซื้อกับเต็นท์ที่น่าเชื่อถือเป็นเต็นท์ใหญ่นะครับแล้วก็มีรับประกันหลังการขายมีบริการหลังการขายให้นะครับยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก1ปี 24 ชั่วโมงนะฮะดูแลได้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็บริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับหากอยากได้รถคันนี้นะครับผมดูรายละเอียดคลิปนี้ให้จบนะฮะเดี๋ยวผมรีวิวอย่างละเอียดเหมือนพาทุกคนเข้ามาดูรถตัวจริงที่เพชรยนต์กันเลยนะครับผมแล้วก็มีบริการวิ่งไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะเผื่อพี่คนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะแล้วยังไม่สะดวกแบบเดินทางมาดูรถตัวจริงดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจนะฮะเรารีบจองเข้ามาครับเพราะว่าไปไวแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะฮะ สำหรับตัวล้อแม็กคันนี้เนี่ยจะได้เป็นล้อเดิมนะขอบ 18 นิ้วนะฮะเป็นลายแบบนี้เลยสวยงามครับ อันนี้คือไม่ได้เป็นรอยถากอะไรเลยนะมันเป็นแค่รอยแบบเหมือนคราบน้ำเท่านั้น นะฮะส่วนยางเนี่ยเป็นยางปีใหม่ปี 2023 นะฮะเอาไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะดอกยางยังลึกอยู่ ภายในซุ้มล้อโครงสร้างหลักเดิมแท้แน่นอนครับ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยแกะซ่อมนะครับ นะฮะโลโก้สัญลักษณ์ Highlander นะยังอยู่เป็นตัวยกสูง กระจกมองข้างของเขามาพร้อมไฟเลี้ยวปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะฮะในส่วนของ ฟิล์มก็ติดให้แล้วนะครับประเมินจากสายตาผมน่าจะเป็นประมาณสักด้านหน้า 40 รอบคันสัก 60 แล้วก็ในส่วนของคิ้วกันสาดติดให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะฮะชายบันไดสภาพเนียนกริบสวยงามมากครับ ประตูเดิมครับไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะทำสีนะฮะแผงประตูเดิมๆสีสม่ำเสมอกันไม่มีสีดงสีโดด สำหรับตัวมือจับประตูเป็นแบบโครเมียมกุญแจ Smart Entry นะครับสามารถปลดล็อกรถนะครับโดยการแตะที่ปุ่มนี้ได้เลยนะฮะนี่นะฮะตัวนี้เจ้าของเดิมติดตั้งเบ้ารองกันรอยมาให้นะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดภายในตัวรถกันครับ สำหรับภายในเนี่ยสภาพถือว่ากริบมากๆนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้มีการเอาไปปรับสภาพหรือว่าเอาไปสปาใดๆเลยนะครับสภาพถือว่าเนียนมากนะครับผม นะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขาติดต่างเพิ่มมานะฮะเป็นสครับเพจสีแดงนะฮะก็ดูสวยงามดีนะครับผมเบาะหนังสีดำนะฮะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยเบาะหนังตัวนี้เป็นเบาะของคูแม็กนะ ข้อดีของเบาะคูแม็กคือพวกนี้มันเป็นเบาะหนังที่ไม่อมความร้อนนะฮะคือทางศูนย์อีซูซุเขาเคลมไว้ว่าไม่อมความร้อนนะครับเวลาแบบรถจอดตากแดดทิ้งไว้นานๆนะครับไม่เหมือนเบาะทั่วไป นะฮะเบาะทั้งผู้โดยสารด้านหน้าก็เช่นเดียวกันครับสภาพสวยตึงแน่นไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับผม นะครับคอนโซลสภาพสวยๆเลยแผงประตูเดิมสภาพไม่มีช้ำจากการใช้งานหนักวัสดุหนังที่ใช้บุนุ่มนะอย่างดีนะครับตะเข็บเดินด้ายต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์กระจกได้ระบบไฟฟ้าออโต้ให้ฝั่งคนขับนะฮะแผงประตูตกแต่งด้วยงานสีเทานะแซมมาเล็กๆน้อยๆแล้วก็นี่เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับ น็อตต่างๆไม่มีรอยไขรอยแกะครับ นะฮะมาร์คสีโรงงานอยู่ครบรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบ ประตูหน้าขวานะครับไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนแกะซ่อมครับ แป้นเบรกคันเร่งไม่มีรอยสนิมนะฮะหรือว่ารอยช้ำจากการใช้งานหนัก ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้มีระบบการลื่นถ่าย auto stop start มีให้ครบนะฮะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมีในส่วนของ cruise control ที่ขวามือพวงมาลัยซ้ายมือรับสายวางสายได้นะฮะตรงนี้เป็นรอยสักยันต์สามารถลบได้ผมเอาเล็บ ขีดดูแล้วมันสามารถลบได้นะฮะ แต่ว่าตรงนี้ผมต้องแจ้งไว้ก่อนมันจะมีสักยันต์ตรงนี้นิดนึงนะฮะเป็นจุดสังเกตนะฮะตรงนี้มันจะลบไม่ได้ผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบเมจิกเขียนลงไปเลยนะอาจจะเป็นข้อสังเกตนิดนึงนะแต่ว่าก็อยากจะรายงานตามตรงนะฮะไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนพี่ๆดูคลิปผมนะฮะได้เห็นถึงรายละเอียดตัวรถแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาแล้วก็นี่คือสภาพแรกรับที่ไม่มีการกักข้อมูลแน่นอนครับ คอนโซลด้านหน้าแดชบอร์ดนะฮะสภาพสวยสีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับผมตัวนี้ได้มาพร้อมกับตัวจอกลางนะฮะมีกล้องถอยให้ด้วยนะฮะถัดมาด้านล่างตัวแอร์เนี่ยเป็นแบบดิจิตอลปรับอุณหภูมิอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวเปิดระบบนะฮะจะได้เห็นระบบนิดนึง นี่ครับได้จอขนาด 8 นิ้วเลยนะฮะแอร์แยกซ้ายขวาอิสระเกียร์อัตโนมัตินะครับเป็นแบบ 6 สปีดสามารถ change เข้าหาตัวนะฮะปรับเป็นแบบ manual ได้ 6 สปีดนะครับบวกลบตรงนี้ได้เลยนะฮะใช้งานไม่ยากครับมีระบบช่วยลงทางลาดชันนะฮะเวลาลงทางลาดชันมันจะล็อกความเร็วไว้ได้ด้วยนะครับผมนะฮะสภาพถือว่า กิ๊บออปชั่นมาแบบแน่นๆเลยนะครับผมนะฮะคันนี้นะได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนครับ ซอกประตูด้านหลังขวานะฮะน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะครับจุดสติกเกอร์มก.เดิมแท้โรงงานไม่ได้มีการแกะซ่อมหรือว่าแกะเกาใดๆนะครับปั๊มทุกอย่างชัดเจนนะฮะรถเดิมครับไม่เคยผ่านการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะฮะมีรับประกันมีบริการหลังการขายให้นะครับผมซื้อรถมือสองทั้งทีนะฮะซื้อกับร้านที่ไว้ใจได้นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งร้านที่ ดีลเลอร์ใหญ่ของเรานะครับก็คือได้เงื่อนไขไฟแนนซ์เนี่ย ที่ดีที่สุดกว่าร้านทั่วไปแน่นอนครับนะใครซื้อรถกับเราเนี่ยมั่นใจได้ได้เงื่อนไขที่ดีที่สุดของแต่ละแบงค์แน่นอนครับสำหรับที่ลูกค้าเครดิตดีก็ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะฮะอยู่ที่ 2.99% นะครับผมสำหรับรถกระบะนะครับ รถกระบะกับรถเก๋งมันใช้ดอกเบี้ยคนละแบบกันนะต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ ตัวเบาะนะฮะเบาะด้านหนังสภาพสวยตึงเช่นเดียวกันนะฮะไม่มีฉีกไม่มีขาด ดึงลงมาได้ครับเป็นที่วางแขนวางแก้วน้ำได้นะฮะ มีช่องแอร์แถว2ให้เรียบร้อยนะครับเพดานตัวรถนะฮะมีในส่วนของลำโพงให้นะฮะลำโพงเครื่องเสียงก็ถือว่า ฟังดีนะกระหึ่มมีลำโพงอยู่ด้านบนด้วยนะครับ แผงประตูด้านหลังขวาสภาพสวยเดิมเลยไม่มีช้ำจากการใช้งานหนักนะฮะในส่วนของซอกประตู น็อตเดิมไม่มีรอยไขรอยแกะครับ นะครับหัวน็อตยังคมยังสวย ประตูเดิมไม่เคยแกะซ่อมหรือว่าแกะนำมาทำสี แล้วก็สีผิวประตูก็สม่ำเสมอกันครับ ไม่มีสีโดดหรือว่ากลับสีมา มาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายไฟเบรกด้านหลังเป็นแบบลบดับนิดนึงนะครับผมไฟเบรกแท้เดิมโรงงานนะไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะไฟเบรกเนี่ยสภาพสวยๆใสๆเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าว มือจับฝาท้ายเป็นโครเมียมนะครับ มีกล้องถอยให้อยู่ตรงนี้นะฮะของเดิมโรงงานนะครับ สภาพโคมไฟเบรกสวยใส ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะฮะในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์ นะฮะก็สังเกตอาจจะมีฝุ่นไปบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่ารถไม่ได้เป็นการบรรทุกหนักนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย น่าจะเป็นบรรทุกน่าจะเน้นขนคนหรือว่าโดยสารมากกว่านะครับสำหรับรถคันนี้นะฮะไม่ได้บรรทุกหนักนะฮะในส่วนของกระจกด้านหลังมาพร้อมตัวไล่ฝ้ามีไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ด้านบนเรียบร้อยครับ เส้นสายด้านข้างฝั่งนี้สภาพสวยใสสมบูรณ์นะฮะไม่ได้มีสีโดดไม่ได้มีการกลับสีมานะฮะเป็นสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม นะตัวนี้ก็เจ้าของเดิมเขาติดกันกระแทกมาเป็นตัวกันกระแทกนะครับ ก็ถือว่าเขาน่าจะเป็นคนดูแลรถดีนะ เขาจะมีติดตั้งอุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆมานะครับ แผงประตูหลังซ้ายสภาพสวยไม่มีช้ำนะครับ ในส่วนของซอกประตูเนี่ยน็อตก็ไม่มีรอยไขรอยแกะ นะครับหัวน็อตคมๆนะฮะไม่มีรอยเยิ้มจากการทำสีมาร์คสีอยู่ครบ ประตูเดิมไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนครับสำหรับประตูหลังซ้ายนะฮะเช็คแบบนี้เลยนะครับผมนะสำหรับใครที่ อยากได้รถคันนี้นะคลิปนี้น่าจะตัดสินใจได้นะครับผม มีในส่วนของกุญแจ Smart Entry นะครับเปิดปิดได้ทั้งสองฝั่ง ฝั่งผู้ขับขี่แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารฝั่งนี้ด้วยนะครับ แผงประตูหน้าซ้ายสภาพสวยไม่มีช้ำที่วางแขนตะเข็บเดินได้ต่างๆ ครบถ้วน วัสดุทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกติครับ ซอกด้านแก้มน็อตไม่มีรอยไขรอยแกะครับ แล้วก็มาร์คสีอยู่ครบนะมาร์คสีหัวน็อตอยู่ครบ ประตูไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนมานะครับผมอาจจะมีฝุ่นไปบ้างนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งเข้าใหม่นะฮะนี่คือสภาพดิบเลย นะครับหัวน็อตยังคมปั๊มชัดเจนนะฮะ ปั๊มเดิมนะฮะหัวน็อตคมสวย มาร์คสีอยู่ครบนะฮะประตูไม่ได้มีการแกะซ่อมแกะเปลี่ยนแน่นอนครับนะฮะรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะอย่างที่บอกไปนะฮะซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลังนะว่าไปชนหนักไปจมน้ำไปพลิกคว่ำมา ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100%มีลงในหนังสือสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับผมนะฮะซื้อรถทั้งทีซื้อกับร้านที่มั่นใจแล้วก็ไว้ใจได้นะครับผมอยากได้บริการดีๆก็ติดต่อหาผมทักหาผมนะเดี๋ยวผมดูแลให้มาเดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นี่คือห้องเครื่องของ Isuzu นะครับตัว 1.9 DDI Blue Power นะครับผมแต่ก่อนดูห้องเครื่องนะฮะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับโช้คนะฮะเจ้าของเดิมติดตั้งโช้คมาให้นะครับผมฝากระโปรงติดตั้งค้ำโช้คมาให้สามารถเปิดฝากระโปรงที่ได้มือเดียวได้เลยนะครับสำหรับแบบคุณผู้หญิงขับหรือว่าจะเปิดดูห้องเครื่องเนี่ยสามารถเปิดมือเดียวได้เลยเพราะว่ามันจะมีตัวค้ำโช้คช่วยนะครับอ่ะมาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับเครื่องยนต์ 1.9 นะครับผมเทอร์โบนะครับประหยัดน้ำมันทนทานนะฮะเครื่องเดิมนะฮะไม่มีแกะไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะฮะแล้วก็ห้องเครื่องสะอาดมากนะแม้ว่าจะยังไม่ได้ล้างนะฮะก็เนี่ยครับสภาพสวยๆเลยนะฮะ ได้มาจับคู่กับตัวเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดก็ประหยัดน้ำมันเข้าไปใหญ่นะครับผม นะไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มต่างๆนะครับ ส่วนเรื่องน้ำมันเครื่องนะเดี๋ยวทางเราตรวจสอบตรวจเช็คให้ทีนึงนะฮะก่อนส่งมอบแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นะฮะไม่ต้องห่วงรถคันนี้เดี๋ยวจะเอาไปปรับสภาพไปล้างไปทำความสะอาดแล้วก็ไปเช็ค ช่วงล่างเช็คระบบเบรกต่างๆก่อนส่งมอบอีกทีนึงนะครับใครอยากได้รถที่พร้อมใช้งานนะครับเป็นรถกระบะ4ประตูขับง่ายปีไม่ลึกคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ นะครับมาดูโครงสร้างหลักตัวรถนะฮะ คานไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะยังตรงยังสวยนะฮะตัวคานต่างๆนะฮะน็อตไฟหน้าไม่มีไขไม่มีแกะ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับไม่ได้มีการแกะทรงแกะซ่อม คานหม้อน้ำด้านหน้าตรงๆสวยๆไม่มีรอยกระแทกกลับมานะครับหรือว่ารอยคดงอใดๆนะฮะรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะหัวน็อตยึดต่างๆไม่มีรอยไขรอยแกะครับ แล้วก็ตัวนี้แผ่นเพจตัวรถคือต้องบอกไว้ก่อนต้องมีทุกคันนะเพจเดิมเลยนะครับมาร์คสีเนี่ยแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบไม่ได้มีการแกะไขแกะซ่อมมานะฮะ ซอกน็อตต่างๆไม่มีรอยไขรอยแกะครับ เนี่ย โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเลยนะสำหรับคันนี้นะครับผมนะฮะสำหรับตัวนี้เนี่ยก็เช็คให้ดูอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับผมใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะ4ประตูยกสูงขับง่ายใช้ในเมืองก็ได้นะครับลุยต่างจังหวัดก็สบายนะฮะคันนี้ตอบโจทย์ครับ Isuzu D-Max นะ Hilander 1.9Z ปี 2022 นะฮะ ไมล์แท้ 55,000 กิโลเมตรนะครับราคาเพียง 729,000 ฟรีดาวน์สำหรับคนเครดิตดีนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 13,000 บาทเท่านั้นนะครับผมใครที่มีรายได้ 2 เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบได้เลยนะครับรถคันนี้ยังไม่ได้ล้างแล้วก็ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้ใหม่นะทั้งคันก่อนส่งมอบนะครับพร้อมกับรับประกันนะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับสนใจติดต่อผมได้เลยนะครับ 0831318826 แอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตคลิปรถคันต่อไปครับสวัสดีครับ